โดนเลยอ่ะโดนผู้กองเรียกเนาะ
100 เดียวได้จักรยานหนึ่งคัน มาจากบ้านโนนรั่ว ยินดีด้วยนะครับเอารางวัลใหญ่ออกอีกแล้ว อันนี้ เป็น เครื่อง พ่นยา จากร้านพูนผลนะครับขายวัสดุการเกษตรยา
ใจจังมาเจอแม่ห่างก็จังเต็มตาหล่อนนั้นนาอายุเอาไว้ไม่เกิน22 ปากอ้างข้างคนนี้เก็บมีเสน่ห์เป็นของเดิมไม่เคยครอบครองก็พี่นี่น้องไม่ได้ไงกันเจ้าของคนเดิมเขาปล่อยให้น้องไม่ได้ไงกันเจ็บจังไว้จริงใจของไหนแล้วไม่รู้ว่ามันคนไฟอย่าได้เด็กลานดาวไว้รางวัลก็มันลายเตแม่ห้างมหาเสน่ห์ยิ่งกว่าสาวๆนักเรียนบอกแม่ห้างยังเจ้ายิ่งกว่าสาวๆ
กำจัดศัตรูพืช จากร้านพูนผลนะ เชิญรับรางวัลได้เลยนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
โอ้นอเจ้าคือกอเจ้าจันและสาวไม่ห่างคนงามงามแพงเคยเลยเคยมีแฟนมาตามมันธรรมดาได้เคยแล้วอยากเคยอีกแล้วก็ฟังก็พอมาเราเป็นปากกาปากกาจะทำใจอยู่ก็ฟังได้เท่าเลยให้ผมเฉยไม่ห่างคน สบายใจคุยได้ไกลจะพิได้คุยเขาสวยๆทั้งสองทั้งคู่เลยดูเลยเนาะเนื้อเย็นแล้วก็เป็นแม่ห่างจนบ่รีห่างพี่ก็ท้อสบตาไม่เคยไม่พอก็พี่นี่น้องเลยนิยมนิยมนิยมพี่แสนนิยมอยากแลก็รู้อยากลองอยากจองและเป็นผู้สั่งสมแม่ห้างแม่เศร้าตาผมเป็นหนึ่งในล้านสนามแก้วตาถึงมีนาที่ผ่านมาบ่เป็นปัญหาใดๆเลยปัญหาบ่มีปัญหายังเลย กับเคยโอว่าสาวแม่ห้างจังมีดังอีดีอีดีเด้อสุภาการแล้วพี่ที่สิ่งที่ดีก็ตามก็เคยชุบเจาะชุบเจาะชุบเจาะเจาะเจาะให้ชุบเจาะชุบเจาะชุบเจาะเจาะ ต้นไผ่มาไล่คนก็ตามสั่งมันบ่พังอยากสร้างมันบ่ห่างเลยจังได้บ่ได้น้องปีอยากลงชีวิต
ออกอีกแล้วรางวัลใหญ่ออกอีกแล้ว
รับแม่ห้าง
เป็นชั้นวางของ ชั้นวางของ ผู้โชคดี
กับแรงก็รู้อยากลองอยากจองเป็นผู้สั่งสมแม่ห้างแม่เศร้าตามผมเลยเป็นหนึ่งในล้านแสดงเกี่ยวตาถึงมีรักที่ผ่านมาบ่เป็นปัญหาใดๆเลยปัญหาบ่มีปัญหายังเลย กับเคยโอว่าสาวแม่ห้างมีดาว
ผู้โชคดี
ดีอีเดือสุภาการแล้วไปในสิ่งที่ก็ตามก็เคยถูกเจาะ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 เคยถูกเจาะถูก
ได้ชั้นวางของมาจากบ้านโคกสามัคคี ซื้อ100 บาทนะครับโชคดีได้รับรางวัล
ต้นไผ่มาไล่คนก็ตามสั่งมันบ่พัง
เป็นชั้นวางของขอแสดงความยินดีด้วย
อยากสร้างมันบ่ห่างที่จ้างได้รอนี่ อยากคงชีวิต รับแม่ห่าง มันแล้ว ขอบคุณนะครับสำหรับขอบคุณครับ
รางวัลเราทยอยออกเรื่อยๆรางวัลใหญ่เรายังเหลืออีกเยอะเลยนะครับพี่น้อง ไม่ได้หมดแค่นั้นที่ท่านมองเห็นนะออกหมดเลยใส่ลงในไหหมดแล้วเอาพี่น้องมาล้วงเอา ท่านโชคดีหลายๆท่านนะครับที่มาซื้อเพียง2 บาทก็มี4 บาทก็มี5 บาทก็มีได้รางวัลใหญ่ๆก่อนหน้านั้นก็จักรยานก็ออกไปซื้อไป100 เดียวได้จักรยาน1 คัน ตู้เย็นก็ออกไปแล้ววันนี้ ออกไปหลายอย่างแล้วพัดลม100ก็ได้นะครับโอ้รางวัลใหญ่ๆขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีทุกท่านที่เข้ามาอุดหนุนกาชาด อย่างที่นำเรียนแล้วว่าพี่น้องเข้ามาในนี้ได้มีแต่ได้กับได้ได้ร่วมสร้างบุญกับกาชาดแล้วก็ได้รางวัลกลับบ้าน ท่านไม่ผิดหวังแน่นอนทุกท่านได้ทุกท่านเลย จะได้มากได้น้อยแล้วแต่ดวงของท่านเอง หลังจาก ก็ช่วงนี้ยังไม่ถึงเวลาที่หมอลำจะเริ่มทำการแสดงประมาณ สองทุ่มครึ่งนะครับทางท่านนายอำเภอเดชนองตามนายอำเภอจตุรัส ก็จะขึ้นเวทีพร้อมกับคณะกรรมการจัดงานทางเวทีกาชาดเราก็จะงดใช้เสียงไปช่วงหนึ่งไปจนกว่าหมอลำจะ พิธีเปิดจะเริ่ม จะเสร็จนะครับก็เราก็มา ประชาสัมพันธ์กาชาดของเราต่อช่วงนี้ยังไม่ถึงเวลานั้น ช่วงนี้จะรับไม่ยังว่างอยู่เนี่ยตอนจะมา ช่วยกันทำมาหากิน จะยืนตามแคบแบบอยู่ ทอด
ร้อนค่ะมันร้อน
ทอดอยู่
จ้ะ เดี๋ยวถ้าพัดลมมาก็จะไม่ร้อนแล้วเดี๋ยวจะไปล้วงไหกับพัดลมเครื่องมาเปิดไหให้ไม่มืดเนาะ
ได้ได้
ช่วงที่หนึ่งไปจะสงบ นะคะเครื่อง
ยังเหลือ
เครื่อง
ข้างบนยังเหลืออีกเต็มเลยพัดลมครับยังไม่แกะออกมาก็มีไม่ได้มาโชว์
นะคะล้วงเอาพัดลมไปพัด
พัดลมเครื่องใหญ่ มีเยอะแยะเลยครับผ้าห่มก็มีใครที่หนาวก็ห่มก็ห่มใครที่ร้อนก็เปิดพัดลม
จ้านะ ดูนะคะอยู่ที่ลานหมอลำ
เอาอะโวคาโด ปั่น แก้วหนึ่งครับ อะโวคาโดนะไม่ใช่มะพร้าว
พระเอกนางเอก สิริชัยและแอนอรดีมาครบทีมบอกว่ากว่าจะได้นางเอกมาเนี่ยคณะกรรมการต้องจ่ายเพิ่มอีก 50,000
ค่าตัว
ใช่ค่าตัวพิเศษอีก 50,000 ถึงจะได้แอนอรดีมา
งานฟรีนะครับงานงิ้ว
โอ้ใช่ใช่
อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิ
เออครับ
ของกินเยอะมาก
สนับสนุนขึ้นมา
ของรุ่นสมัย หมอลำใจเกินร้อยหนึ่งทศวรรษค่ำคืนวันนี้ ทีมงานหมอลำใจเกินร้อยหัวหน้าโบสิริชัยร่วมกับคุณแอนอรดี เดินทางมามอบความสุขกับงานงิ้ว ของพี่น้องชาวอำเภอจตุรัสประจำปี 2568 ค่ำคืนที่ 3 เป็นหน้าที่ของหมอลำใจเกินร้อยนะครับมอบความม่วนความซื่นให้กับอีพ่ออีแม่พี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำที่เสียสละเวลาหลับเวลานอนเดินทางมาชมผลงานการแสดงค่ำคืนนี้นะครับ ตอนนี้ 2 ทุ่ม 31 นาที ทางท่านประธานพิธีนะครับเดินทางมาถึงด้านหลังเวทีแล้วพร้อมที่สิขึ้นกล่าวผลงานอย่างเป็นทางการ
มีหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะไม่ต้อง ครบเลย
นะครับก่อนที่หมอลำใจเกินร้อยสิได้เปิดมาทำการแสดงฝากบัตรกลุ่มปิดออนไลน์ของหมอลำใจเกินร้อยไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม EP ที่ 4 นะครับผมวันนี้นะ EP เดียว EP ที่ 4 เพียง 126 บาทนะพี่น้องแฟนเพลงด้านหน้าเวทีนะครับผู้ใดอยาก